ว้าว ไข่มดแดงสดๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกคนเด้อ มื้อนี้ข้อยได้มีโอกาสขึ้นมาภูพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหาแหย่ของสูง หาแนวอยู่แนวกิน <laughs> หาแหย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็มืดครึ้ม หนาวเย็นก็เลยต้องใส่เสื้อแบบนี้ <laughs> เสื้อกันหนาวขึ้นภู หนาวเย็นสุดขั้ว บรรยากาศก็มืดครึ้มคล้ายๆ ว่าฝนละตกพี่น้องเอ้ย ดอกหั่งก็บาน เต็มต้นงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เดี๋ยวมืดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็มืดครึ้ม เพราะว่าคล้ายๆ ว่าฝนละตก บรรยากาศก็ โอ้ ดอกหั่งบานเต็มด่านหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ ใบตองใบไม้หล่นกองอยู่ ขึ้นมาสองเฒ่ามื้อนี้ สองคนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย สายๆ แล้ว กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พาเดี๋ยวขึ้นมา ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันละได้อยู่บ่ มื้อนี้ข้อยได้มาหาแหย่ของสูงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่ามันละได้อยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง เฮามาลุ้นกันเนาะ มันละหมานอยู่บ่ อ้ายไปเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้ โอ้ โอ้ย หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ โต ไข่ตึงเลย แต่หัวปีพี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ ไข่ตึงไข่มา แม่มันมีออกจากไข่มื้อนี้ เพราะว่ามันครึ้ม คือว่าฝนละตก แหย่หั่งเดียวนี่ก็พออยู่พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้ลงมือ ไม่ได้เอาหลวงเอาหลายเพื่อเลย <laughs> พอได้กิน หลายหลายหลาย ได้อยู่พี่น้องเอ๋ย ได้พอได้กินแล้วกะ แล้วพาเดี๋ยวลงมือบัดนี้ ต้องรอให้แม่มันไต่ออกก่อนพี่น้องเอ๋ย เฮานี่เฮาห้ามเอามือลงไปจับเด้อพี่น้องเอ๋ย ปวดแสบปวดร้อน มือก็ลอกออก ต้องใช้ไม้เขี่ย ต้องรอให้แม่มันออกเสียก่อน เพราะว่ากินแบบอนุรักษ์พี่น้องเอ๋ย ได้ลงมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินแล้วกะ เดี๋ยวมื้อไม่ได้เอาหลวงเอาหลายเด้อพี่น้อง ลวกผักกะเดากินกับก้อยไข่มดแดงก่อน สุกแล้ว พอแล้วบัดนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ บรรยากาศกะคักพี่น้องเอ้ย มันมีแดดฮ้อน โอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ยังให้ฝนตกอยู่เดี๋ยวนี้ ลวกผักกะเดาสุกแล้ว เฮาก็มาก้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก้อยไข่มดแดง ใส่ผงนัว ก็ใส่เกลือ ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใหม่ๆ หอมๆ เลย ข้าวคั่วแล้วก็พริกคั่ว ตามชอบ น้ำปลาร้านิดหน่อย น้ำปลา ต้นหอม คนเข้ากันบาดนี้ คนให้ทั่วเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง สุดยอดเลยนี่ เสร็จแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยกพาข้าวมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้ว สุกแล้ว เสร็จแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ แบบแซ่บสุดยอดเลย กินกับผักกะเดา ต้องก้อยใส่แม่มันพร้อมพี่น้อง มันจังแซ่บ ก้อยแต่ไข่ร้อนๆ ก็ไม่แซ่บ ให้มีรสเปรี้ยวๆ แน่ จะจวดจะคำ มาจ้าพี่น้อง มากินก้อยไข่มดแดงนำกันเลยจ้า แซ่บๆ